ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีหัวหมากในชานชาลาที่ สาม เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีกบินทร์บุรีครับ
ตั้งนานก็ไม่ถ่ายเนาะ
โปรดทราบที่นี่สถานีหัวหมากก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ